บุกบ้านสวนกบบรูคพาลูกๆเรียนรู้ชีวิตง่ายๆรวยนะแต่ติดดินเวอร์ เป็นครอบครัวที่น่ารักและสมบูรณ์แบบสุดๆสำหรับครอบครัวของนางเอกดังในตำนานอย่างกบสุวนันท์ กับสามีนักการเมืองบรูคดนุพร ล่าสุดแม่กบพ่อบรูคพ่นองค์ณดานดลไปเรียนรู้วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายด้วยการพาไปเก็บไข่ไก่ให้อาหารสัตว์ที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านสวนปุณกัน มีเนื้อที่กว้างใหญ่สุดๆเด็กๆดูสนุกกับการใช้ชีวิตแบบนี้มาก หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิน่ารักมากค่ะครอบครัวอบอุ่น หล่อค่ะคุณพ่อคุณลูกณดลณดาสวยเป็นสาวแล้วน่ารักมากๆเที่ยวให้สนุกนะคะครอบครัวสุขสันต์คิดถึงจัง น่ารักมากๆค่ะพี่บรูคน้องณดลบรรยากาศดีมากค่ะสวย ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมฝากแฟนๆให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม Sbb Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม